หรือสร้างวางเรื่องประเทืองอัญชัน เรื่อง ปลาบู่ทองกับการล้างแค้น
วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง ปลาบู่ทองกับการล้างแค้นครับ กาลครั้งหนึ่งนานมานี้ มีปลาบู่ทองตัวหนึ่งว่ายน้ำตามฝูง แต่ดันไปติดเบ็ดของพระเจ้าพรหมทัตแล้วโดนจับไปทำเนื้อตากแห้ง เลยทำให้ปลาบู่ทองตัวนั้นอยากเกิดเป็นคนเพื่อมาล้างแค้นพระเจ้าพรหมทัตและได้เกิดเป็นคนจริงๆ และได้เกิดมาในท้องของขนิฐี ซึ่งเป็นสามัญชนคนธรรมดา ขนิฐีได้ตั้งชื่อเด็กน้อยกับชาติมาเกิดคนนั้นว่าขนิฐา และมีพี่ชายที่คอยเลี้ยงดูชื่อว่ามิก หลังจากนั้นผ่านมาห้าปี ขนิฐาและมิกได้ไปเก็บมะม่วงที่ปลูกไว้หน้าบ้านของตนเอง แต่เศรษฐีใจดีคนหนึ่งชื่อว่าซัน ได้ขอขนิฐีว่า ข้าขอรับเลี้ยงขนิฐาและมิกรับรับเลี้ยงได้หรือไม่ ขนิฐีอยู่นานก็ได้ตัดสินใจให้รับเลี้ยงบุตรของตน แต่มีข้อแม้ว่าจะต้อง
ต้องให้เงินรายสัปดาห์ละเก้าพันบาท เศรษฐีใจดีคนนั้นจึงตอบตกลงตามข้อเสนอ หลังจากเจ็ดปี ณ งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เขาได้ลองดื่มน้ำอัญชันและรู้สึกว่ามีความรู้สึกชอบที่ได้ดื่มมัน น้ำอัญชัน ขนิษฐาได้ไปถามว่าดอกดอกอัญชันมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ครูคนนั้นได้ตอบกลับว่าไม่รู้เหมือนกัน ทั้งๆที่ตัวเองเห็นทุกวันและศึกษามาตลอดแต่ดันไม่ไม่รู้ ดั่งสำนวนไทยว่าเส้นผมบังภูเขาเลย
จัดทำโดยเด็กชายยินดี ลุงคำ เด็กชายพีรพัฒน์ ลุงรงค์ เด็กชายสราธร ยอดแสง เด็กชายอนาวิน รัตนัง ครูผู้สอนวิชาทสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ครูฐิติยาพร พิภาค และครูจิราพัชร ฟักรักษา